สวัสดีค่ะ ชื่ออูนะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่งใน YouTube 21 Day of Abundance ครั้งที่ 23 โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย การฝึกฝนอย่างต่อเนื่องในโปรแกรม 21 Day of Abundance นะครับ จะบอกว่ามันเป็นมหัศจรรย์ของฟรีโปรแกรมที่ได้ฝึกพัฒนาตนเอง ทำให้เราเนี่ยมองเห็นตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น ปลดล็อกเราในหลาย ๆ เรื่องมากขึ้น และทุกๆ ครั้งที่ได้เข้าฝึกในแต่ละรอบนะคะ อูก็จะได้อะไรที่ไม่เคยเหมือนกันเลยนะคะ เราได้สัมผัสในด้านต่างๆ ในหลาย ๆ มิติเพิ่มขึ้น เราได้รู้ว่าเราไม่รู้อะไรมากขึ้น เพราะว่าโลกนี้มันกว้างขวางนะคะ แม้กระทั่งจิตใจเราเองก็เช่นกัน ก็กว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกิน มันจะมีหลาย ๆ มุมที่เรายังไม่รู้จัก 21 24 ชั่วโมงเท่ากันใน 1 วัน เวลาเราเลือกแล้วนะคะ เราจะมีการเขาเรียกอะไรอ่ะ การแบ่งเวลานะคะ เราจะมีการแบ่งเวลา เราจะรู้เลยว่า การที่เราเลือกแล้วและจะทำอะไรอย่างจริงจังแล้วเนี่ย พอครบ 21 วันเนี่ยจะบอกว่ายิ่งกว่ามหัศจรรย์ เพราะว่าแต่ละวันของโปรแกรมนี้ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ทำให้เราพบกับความจริงในหลาย ๆ แง่มุม ทั้งในชีวิตปัจจุบันหรือแม้กระทั่งภายในตัวเรา หรือกระทั่งมุมมองของเราต่อสิ่งอื่น ๆ ฝึกให้เราไม่ตัดสินอะไร ไม่ตัดสินใครนะคะ แล้วในการฝึกจะทำให้เราค่อยๆเห็นไปเรื่อยๆ แล้วก็โปรแกรมนี้ยิ่งเราฝึกมากเท่าไหร่ ความมั่นคงนะคะ ของจิตใจเราก็จะมากขึ้น ความนิ่ง ความว่างในใจเราก็มากขึ้น ความเบา ความสบายก็มากขึ้น ความเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น ความทุกข์ร้อนก็จะน้อยลง แต่จะบอกว่ามันมีความมุ่งมั่นที่มากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อูเห็นจากตัวเอง อูเชื่อเสมอว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมันทำให้เราถูกพัฒนาขึ้นเติบโตขึ้น และแน่นอนค่ะ เมื่อเราเกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่มีเหตุผลที่สิ่งรอบข้างจะไม่เปลี่ยนแปลงตามเรา เพราะต้นไม้เหมือนเดิม แต่เรามองเห็นสวยขึ้น นั่นคือการเปลี่ยนแปลงค่ะ และต้นไม้ที่สวยขึ้นเมื่อเขาได้รับคำชม รับความรู้สึกดีๆของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูสวยขึ้นไปหมดเลย นี่เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยเติบโตนะคะ หัวใจเราพองฟู และเราก็มีความสุขกับทุกวันจริงๆ เชื้อเชิญให้ทุกท่านนะคะ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ดีมากๆ เป็นของดร.ดีพักโชปรานะคะ เป็นสากล เมื่อเขาออกมาจากต่างประเทศเนี่ย เขาจะมีการแปลเป็นภาษาไทย ทำให้คนไทยนะคะ สามารถเข้าถึงโปรแกรมนี้ได้อย่างง่ายดาย ภาษาที่ใช้ก็แสนจะง่ายนะคะ เข้ามาฝึกแล้วเนี่ย ก็ได้ประโยชน์ คือได้กัลยาณมิตรใหม่ ได้เพื่อนใหม่ ได้ผู้คนแวดล้อมที่มีพลังงานดีๆ มีความรู้สึกดีๆ มีความตั้งใจในการเรียนรู้ แล้วก็มีความมุ่งมั่นในการพัฒนานะคะ การที่เราอยู่ในสิ่งดีๆ สังคมดีๆ แบบนี้ มันทำให้เราเติบโตและพัฒนาเร็วขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบเป็นเราในวันนี้เนี่ยมันถูกหล่อหลอมมา การที่เราได้เข้าฝึกอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันทำให้ เราปลดล็อกในหลาย ๆ เรื่องที่เราเก็บสะสมมาในอดีตนะคะ และทำให้เราเนี่ยได้รับความรู้ใหม่ ๆ เนี่ยเติมเข้าไป และทำให้ เราเนี่ยมีการขยายตัวขยายพื้นที่ในการเติบโตมากขึ้น ซึ่งนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้อูยังฝึกฝนแล้วก็ เข้าโปรแกรมนี้อย่างต่อเนื่อง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 23 แล้วรู้สึกดีมากๆ และดีทุกครั้ง ไม่แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยเราก็จะมีการเติบโตนะ ทุกครั้งก็จะมีการตื่นเต้น และทุกครั้งเราก็จะได้พบกับคนใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตเรา เราได้ฝึกในเรื่องของการให้การรับ การแบ่งปันนะคะ การสื่อสาร และอีกอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งนั่นทำให้เราเนี่ยมีการพัฒนาที่ดีขึ้นในหลายๆด้าน เวลามีคนมาบอกเราเนี่ย เราก็จะรู้สึกแบบเอ้ยมีคนสังเกตเห็นด้วยจะบอกว่ารู้สึกดีมากๆ เราดีแค่ในตัวเราเองแล้วเนี่ย พลังงานของความดีหรือความรู้สึกดีๆเนี่ยยังส่ง ออกไปถึงภายนอก ซึ่งพอมีคนที่เขาสัมผัสได้รู้สึกได้เนี่ย แล้วเขาเข้ามาในโปรแกรมเนี้ยเขาก็ยังได้ฝึกอย่างต่อเนื่อง จะบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ อูพร้อมส่งต่อโปรแกรมดีๆนี้ เพราะโปรแกรมดีๆนี้เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับลัทธิ ไม่เกี่ยวข้องกับศาสนา ไม่เกี่ยวข้องกับภาคธุรกิจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ ไม่ใช่ MLM ทุกท่านที่เข้ามาฝึกสามารถเข้ามาฝึกได้ แล้วก็เรียนรู้ได้ ท่านใดสงสัยหรือสนใจก็สามารถขอคำแนะนำได้นะคะ แล้วก็ ยินดีต้อนรับแล้วก็ จะบอกว่าขอบคุณนะคะ ดร.ดีพักโชปา ดร.กิตนิติธรรมโกศล แล้วก็เพื่อนๆกัลยาณมิตร ทุกคนที่อยู่ในห้องนะคะ กว่า100ชีวิตบอกเลยว่าเป็นห้องใหญ่ที่มีพลังงานที่ดีมากๆ การได้เติมเต็มพลังงานที่ดีเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย มีพลังใจนะคะ มีพลังใจ มีพลังที่จะไปทำสิ่งดีๆ ยิ่งวันนี้นะคะ เป็นวันที่ 13 ตุลาคม 2564 ครบ วันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ก็จะบอกว่าสิ่งดีๆที่เราทำได้ทุกวันคือการส่งมอบ ความรักความรู้สึกดีๆ แล้วก็เชื้อเชิญให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาในทำสิ่งดีๆในโปรแกรมนี้นะคะ และก็ไปขยายสิ่งดีๆนี้ออกไป ทุกวันที่เราทำความดีเราก็จะตอบได้ว่าเราได้ทำความดีถวายในหลวงในทุกๆวันนะคะ โปรแกรมนี้จบที่วันนี้จริงๆ ก็แนะนำเชื้อเชิญค่ะ มหัศจรรย์ของโปรแกรมนี้เนี่ย เวลาเราเข้ามาฝึกแล้วเนี่ย เราจะพบเลยว่าเรามีมหัศจรรย์ของเรื่องนี้ใน ทุกๆวันของชีวิตนะคะ ของอูนี่เจอตั้งแต่ขับรถออกจากบ้านเลย ดีไม่ดีคือตั้งแต่ตื่นเช้ามาเลยนะคะ ตื่นเช้ามาเราจะรู้เลยว่า บางครั้งเนี่ยมันเหมือนมีใครมาปลุกเราค่ะ ปลุกเราบอกว่าอยู่ต้องตื่นเวลาเนี่ย คือหลาย ๆ เรื่องนะคะ เหมือนเขาเข้ามาเตือนเรา จะบอกเราเลยว่า ถึงเวลาละ อันนี้จะเข้ามา อันนั้นจะเข้ามา แล้วจะมีแต่เรื่องดีๆค่ะ มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่คนดีๆ เข้ามาในชีวิตเรา เชื้อเชิญทุกท่านนะคะสำหรับ ครั้งนี้ครั้งที่ 23 ก็เป็นครั้งที่ภูมิใจมากๆนะคะ ที่ได้พบกับกัลยาณมิตร แล้วก็ความรู้สึกดีๆ นี้ก็จะถูกส่งต่อออกไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการพัฒนาทั้งตัวเอง แล้วก็พัฒนาทั้งคนรอบๆข้าง และคนที่เข้ามาในชีวิตเราค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดหนึ่งชื่ออูนะคะ aumawasri ooneaklarp ค่ะ เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ อยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย แล้วก็ทำโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ เป็นเศรษฐกิจพอเพียง เป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ เป็นโครงการที่รับพระราชเสาวนีย์จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ ในรัชกาลที่ 9 เช่นกันค่ะ เป็นการ ใช้จุลินทรีย์ EM ใน 4 กิจกรรม คือเกษตรประมงปศุสัตว์และสิ่งแวดล้อม รณรงค์ให้คนลดละเลิกการใช้สารเคมีนะคะ แล้วก็ทำให้คนสุขภาพดีค่ะ เพราะการลดการใช้สารเคมีจะทำให้ทุกคนเนี่ย ทานอาหารอย่างปลอดภัย แล้วก็มีสุขภาพดีๆขึ้น ปลอดโรคปลอดภัย ก็ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง เจริญรอยตามเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ สืบสานพระราชปณิธาน ในหลวงบอกว่างานยังไม่เสร็จให้ทุกคนช่วยกันค่ะ เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ วันนี้ถ้าเราได้พบสิ่งดีๆ ส่งต่อสิ่งที่ดีๆ และก็ช่วยกัน นำพากันไปทำสิ่งดีๆ สร้างสิ่งดีๆ อุเชื่อว่าโลกนี้สังคมนี้เจริญเติบโตแน่นอน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณโปรแกรมนี้อีกครั้งหนึ่งดร.ดีพักโชปา ดร.กิตนิติธรรมโกศล เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอบคุณ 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 ขอบคุณจากหัวใจค่ะ ขอบคุณค่ะ